ว้ายเต็ม
Your destination is on the right.
คนแรก120ถูกไหมคะ แล้วก็คนละ10 บาทที่เหลือ คนแรกก็คิด120
เพิ่มคนละ10 บาท
มาแล้วมาแล้วเรือมาแล้ว รักทุเลกว่าแม่อีกนะ
ไปแล้ว
พี่ผู้ชายลงหัวเรือเลยครับนั่งหน้า นั่งให้กลางๆนะครับ
อุ๊ย มือ
แล้วเรือนี้นะครับที่จองไว้
ค่ะ
อ๋อนี่ออกมาแล้วนะ
อ๋อแล้วนี่ใครมา
พี่โทรมาแล้วเหรอครับ
โทรมาแล้วค่ะ มันไม่กัดใช่ไหมคะพวกนี้
ใช่หมาไม่กัดคนดีครับ
โอ้โห
ไม่มีขนมมาให้เลย
มันอยู่ตรงนี้มันก็ไม่มีอะไรกินนะพี่
อ๋อ
เดี๋ยวพี่เม้มเบอร์เรือผมไว้ก่อนครับ
มิม
เอาขดหัวใช่ไหมเนี่ย อันนี้เราต้องขดหัวพ่อ ไป
เออ
อ่ะค่อยๆค่อยๆ
นี่ขึ้นง่ายกว่าเมื่อกี้
น่าอยู่มากเลย
พายเล่นได้นะ
แม่น่าอยู่ไหม
น่าอยู่
พาแม่มาครั้งหนึ่งในชีวิตป่ะ แม่บอกว่าเอาฉันมาลำบากลำบนอีกแล้วคือ ช่วยเปิดให้หน่อย ปึ๊บ โอ้นอนกระต๊อบ
แม่มาดูข้างในโอ้
เห็นแล้ว
หอยที่ใต้ไม่อร่อย
ไม่อร่อย
เลือดขาว
อ๋อโอเคอันนี้หาจาก
หอยนี่หวาน
ในหมู่บ้านริมนี้เลย
ชาวบ้านเขาไปหาในทะเลมาขายไง
อ๋อ ค่ะค่ะ นี่ก็เป็นจุดท่องเที่ยวนะเนี่ยจุดเช็คอิน เนี่ยสวยมากเลยเนี่ยเดี๋ยวตอนพระอาทิตย์ตกจะสวยมาก อ๋อนู่นหรือเปล่าที่เขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะทำถนนมาถึงอะไรนั่นน่ะ เนาะ ใช่ไหมตรงบุญป่ะนั่นน่ะ เดี๋ยวพระอาทิตย์ตกตรงนี้ต้องสวยมากๆเลยอ่ะ เดี๋ยวมาดูให้ทันพระอาทิตย์ตก ดูสองครั้งเลยไปสอง อ้าวตัวเองกลับแล้วเหรอ
ไปแค่วัดใช่ไหมครับ
จะไปวัดเนี่ย
ไปได้ครับ
ไปได้เนาะ
ประมาณ5 โมงมันก็ปิดแล้วนะพี่
โอเคเนี่ยทันอยู่ใช่ไหม
ใช่เดี๋ยวรีบไป
รีบไป เดินมาเจอสะพานไม้ แล้วก็เดี๋ยวเลี้ยวขวา นี่อันนี้ก็ดูได้เข้าไปดูได้พรุ่งนี้เช้าค่อยไปดู เนี่ยเดินเรียบอยู่ริมอ่าวเลยเนี่ยใช่ไหมอ่าวไทยใช่ไหม เนี่ยขอบแผ่นดินเลยใช่ไหม เนี่ยสองข้างทางก็จะเป็นป่าชายเลน ว้าวเห็นวัดอยู่ไกลๆแล้วไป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 ทันไปทันไปทันไปทัน มีประตูน้ำหรืออะไรเนี่ย นี่โครงการปรับปรุงทางเดินเท้า เอาหินมากั้นเลยอ่ะกลัวแบบ น้ำเสาะเข้าไปเนาะ
คนเยอะอยู่
นี่เขาก็เอาอันนี้มากั้นไว้เป็นแนวเนาะ
กันแบบน้ำ
สวยมากๆเลยอุ้ย
อยากมา
เนี่ย เป็นวัดที่ยื่นออกไปกลางทะเลเลยตอนนี้ จะทันไหมเนี่ยวัดปิด5 โมง ใครเอาปลาขึ้นไปแขวนเนี่ย โอ้ยมาเจอจุดชมพระอาทิตย์ตกสวยแบบมากๆเลยอ่ะ ต่ำกว่าระดับน้ำอ่ะใช่ไหม ต่ำกว่าระดับน้ำ เนี่ยอันเนี้ยต่ำแล้วเนี่ย เนี่ยหมดเนี้ย นะ ต่ำกว่าระดับ จุดนี้เตือนอีกครั้งหนึ่งว่าประตูวัดจะปิด 6 โมงเย็น กลัวแบบยืนถ่ายรูปเพลินอะไรเงี้ย นกเยอะมากเลยสวยสวย บรรยากาศแบบ นิ่งสงบ เอาแล้วเอาแล้วพระปิดประตูแล้ว พระจะให้ออกไหม
ไม่ต้องออกไม่ได้ มัน อยู่ในป่า ดงกลาง
ไม่ออกต้องนอนในป่าโกงกางพระปิดประตูแล้วเห็นไหมถ้ามาช้า ไม่ให้เข้า
คุณครับ
นอนทำถนนมาแล้ว
อันนี้คือหอยประเภทไหน
คะ
หอยอะไรเอ่ย
หอยแครงค่ะ
หอยแครงใช่ไหม
อ๋อปล่อยหอยแครง